สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับเอ่อลาเทคพีคอีกแล้วนะก็นี้นะเกมอัปเดตใหม่นั่นเองนะเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีเอ่ออาวุธใหม่นะฮะสองอันปะเออดาบใหม่สองอันนะแล้วก็ผลแสงนะเป็นแสงตื่นเนี่ยเหมือนน้องนี้เลยนะฮะขอบคุณน้องสองคนด้วยนะที่มาช่วยทำแสงตื่นนะซึ่งผมมี item อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราเข้ารีวิวกันเดี๋ยวเรารีวิวดาบมันก่อนดีกว่านะฮะ ก็อัปเดตใหม่นะครับเอ่อมีดาบใหม่มาคือดาบแบบนี้นี่ดาบแบบนี้นะฮะนี่เลย ดาบนี้นะ skill นะมีสอง skill ก็เป็นอันนี้เลย dash ออกไปฟันนะฮะแล้วก็เป็น slash ball นี่นะฮะเป็นดาบใหม่นะ เป็นดาบสั้นดาบใหม่นะฮะ ก็ damage ก็ไม่แรงมากนะเบาๆไม่แรงมากไม่แรงเกินไปนะฮะ ส่วนที่หานะดาบนี้นะก็คุณน้องด้วยทั้งสองเลยนะฮะดาบนะนี้เราสามารถหาจากตรงนี้เลยนะ หมื่นสองนะสำหรับเอ่อมินิ ดาบเล็กมินิ โคตรมินิเลย นะฮะต่อไปนะเป็นดาบเล่มนี้อืม Dark Stone นะฮะสอนอันนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราสอนทำแสงตื่นด้วยนะไป นี่ดาบเล่มนี้เลยนะฮะ ตีธรรมดา นี่การตีธรรมดานะ ตัว skill นะมีสอง skill นะฮะ skill แรกเป็นการปล่อย spear ไป ส่วน X นะเป็นการปล่อยแสงมาจากพื้นเนี่ยแล้วยกขึ้นไปนะบอกเลยโคตรค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละนะ ส่วนที่หาดาบเล่มนี้ Dark Stone Sword นะฮะให้เรานะทำการ เดินขึ้นมาตรงนี้ จะมีบอสนะฮะหนึ่งตัวนะฮะอยู่นี้เลย บอสตัวนี้หนึ่งตัวนะหนึ่งตัวนี้เลยนะเราทำการตีไปฮะแล้วมันจะ drop อาวุธให้เรานะ โอกาสไม่ลงกันเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปจะเป็นการทำแสงตื่นเออแสงตื่นแสงตื่นแสงตื่นนะฮะอันนี้นี่แสงตื่นแป๊บนึงนะ แสงตื่นนะฮะอันนี้เลยนะแสงตื่น บอกเลยโคตรจ้าสว่างเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยรีวิวแสงตื่นกัน วิธีทำนะให้เรานะไปตรงนี้ด้านหลังนี้เลย ตรงนี้ น้องเห็นหรือมั้ง นะฮะไอเราเดินเข้ามาตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ จะมีที่ทำแสงตื่นอยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ก็ใช้ The Rock หนึ่งอันแล้วก็ ผลแสงสามผลนะฮะตรงนี้นะ แล้วเราก็ได้มา The Rock ได้ผ่านไงหาจากเกาะลับนะที่เกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เอ่อตรงนู้นเลย ให้มีแถวตรงแถวตรงนั้นนะแถวตรงนู้นนะตรงนู้นนะเออด้านหน้านู้นที่มองไปนะตรงนู้นนะ แล้วให้ไปซื้อมานะ The Rock นะ ก็เกาะลับเกิดทุกหนึ่งชั่วโมงหายทุกสิบห้าทีแล้วก็มีแมวเกิดตัวเดียวนะฮะหาเอาสู้ๆนะทุกคน นะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องทำแสงตื่นดีกว่านะฮะ ห้องทำแสงตื่นนะครับจะอยู่ตรง นี้ <coughs> นี่ฮะห้องทำแสงตื่นอยู่นี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ นี่จะมีเอ่อแอดมินนะยืนอยู่นั้น หลายคนอยู่ นะฮะ แล้วก็จะมี puzzle นะให้เราทำนะ ก็ใน puzzle นะเราต้อง กดให้มีอันนี้ป่ะเห็นปะอันนี้ก่อนปะวะใช่ปะ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนนะหนึ่งอัน อันนี้สอง นะฮะ เดี๋ยวเผลอกดเยอะ อันนี้เอาใหม่ เราต้องรีก่อนนะฮะ อันนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเดี๋ยวนะวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะ มันจะขึ้นแบบนี้มานะ แล้วก็เราสามารถเสกบอสได้ฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ เราต้องมี orb ที่ได้จากเอ่อเจ้าอะไรนะ ที่เป็นแรกมานี่ตรงน้ำไม้เมื่อกี้ก่อนนะฮะ อ่า ถึงจะเสกบอสได้นะฮะ มา ส่วน skill เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับผลแสงตื่นนั่นเอง ให้เราถือไปเลย บอกเลยโคตรจ้านะฮะ แล้วเรากดใช้ฮะ มันจะบอกว่า yes หรือ no นะฮะ ให้เรากด yes ไปเรียบร้อย you are very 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 นี่ เรียบร้อยนะฮะ มาดู skill นี่ก่อนนะ สำหรับ skill แรกผลแสงตื่นนะ ก็เป็นแบบนี้เลย เอ เค นะ มันจะถือ เอ เค มายิงฮะ บอกเลยโคตรเฟี้ยว แล้วก็ damage นะค่อนข้างที่จะแรงเลยแหละนะฮะ แล้วก็ cooldown เอ่อนานอยู่นะ อืม ต่อไปเป็น skill X นะ เป็น light beam นะฮะ นี่ การยิงแสงไว้นะ เป็น light beam ส่วน V เป็น light เอ่อ เป็นฝน ฝน ฝนแสง เอ๊ะ C อ่ะ ไม่ได้ ไปต้องนี่ต้องไปดูด้านนอกไป ต้องไปด้านนอกนะฮะ ด้านนอกนี่ อ่า เป็นฝนแสงนะฮะ นี่ อ๋อมีออกมาอย่างนี้นะ ฝนแสงอย่างนี้เลย อ่าวันนี้นะฮะสำหรับ skill ฝนแสงนะ ส่วน V นะฮะ จะเป็นเอ่อ light ยาตะนะฮะ ฟูฟึ่ม แล้วก็จะ warp กลับมาที่เดิมนะ ก็น่าจะดีเลยแหละนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วน F นะจะเป็น skill บินนะ บอกเลยบินเร็วมาก และคุมยากเหมือนกันนะก็พอคุมได้อยู่ ประมาณนี้ นะฮะ บอกเลยว่าสามารถควบคุมทิศทางได้นะสำหรับเอ่อธรรมดาเหมือนจะควบคุมทิศทางไม่ได้จะเป็นแนวตรงเดียวนะฮะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีเอ่อเวลนะฮะตันเป็นหนึ่งพันนะตัดก็ตันหนึ่งพันนะฮะ เหมือนจะมีแค่นี้มั้งสำหรับอัปเดตนี้นะ แล้วก็เอ่อ rework นะฮะเกาะใหม่เกาะต่างๆนะ rework ใหม่ หมดเลยนะฮะหลายเกาะอยู่นะ ถ้าเกาะที่ rework ก็จะมีเกาะแรกปะ เนี่ยมีเกาะตรงนี้เกาะป่านะฮะ เอ่อโอ๊ย เกาะอะไรกัน เกาะหิมะตรงนู้นนะแล้วก็เกาะเอ่อเกาะแรกนะฮะอันนี้ rework ใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็เหมือนเกาะแรกมีอะไรมาด้วยนะนี่เหมือนเป็นอ่าที่ช่างตีเหล็กนะเอาตีเหล็ก ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้แหละ อืม นะฮะ สำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เออ ไม่มีอะไรมากนะฮะโคแซนตึงก็สอนทำแล้วนะ ถ้าเกมนี้อัปเดตอีกเดี๋ยวเรามาบอกใหม่แล้วกันนะ แล้วก็บอร์ด เออ ลืมบอร์ดนะ บอร์ด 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 บอร์ดอะไรวะ นี่บอร์ด นะ บอร์ด เอ่อ อัปเดตนี้นะครับ ไม่มีอาวุธใหม่เข้ามานะ ไม่มีอาวุธบอร์ดนะ ของเดือนนี้ไม่มีนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาตอนไหนไม่รู้กันนะ นะ ก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บาย